รัวรัวอยากโดนัทวัวครับอยากโดนัทวัวจัดครับ คนไปไหนหมดว่าของพร้อมแล้วเนี่ย วันนี้ผมมาลง stream ครับเขา stream มาแล้วผมมานัวครับมาลงมาเล่น ดูว่าจะตึงขนาดไหนครับ ก็ไม่เท่าไรนะเจอแล้วหนึ่งนะ ตึงนะหัวแตกนะ โทษทีพี่มันตึงเกินนะครับ ไปพลิกต่อพลิกต่อเขาว่าตึงอ่ะพลิกคนตึงอ่ะ จะไหวไหมเนี่ยเกินไป ให้วอไปก่อนจังหวะนี้โชว์ตึงโชว์ตึงโชว์ตึงให้เด็กมันดูโชว์ตึง เอาละเอาละจังหวะนี้ พลิกกันดีกว่าพี่มาละพี่มาละพลิกละน้องๆ เจอตึงนะเจอตึงนะบอกเลย คนอย่างเยอะอะพี่อะแม่งคนอย่างเยอะ เอาคนไหนดีอะครับใครอยากหัวแตกเข้ามาเลยเรียงแถวเข้ามาเลย เวอร์นะเวอร์นะโดนเม็ดเดียวหัวแตกเวอร์นะเกินไปนะ โอ้แม่งเด็ดเด็ดทั้งนั้น เกินไป จะไหวไหมเนี่ย โอ้เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับทุกคน เอาละเอาละอ้อมก่อนหาจังหวะก่อนหาคนไม่ตึงก่อนครับ เอาละโอ้แม่งเฮ้ย คนนี้โหดว่ะคนนี้โหดว่ะผมตายแน่เลยไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ก็มาดิครับ เอาละเอาละโอ้ยไม่สวนแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่อัดตัวเหี้ยอัดตัว โอ้เกินโอ้ไม่โดนได้ไงวะโอ้เกินมันโป เกินไป เป็นยาก่อนครับจังหวะนี้เอาละจังหวะนี้ บาดซ้ายบาดขวา 12 นาฬิกาไฟมาหัวตัวอีกละโอ้แม่งเกินไอ้เหี้ยนั่นมาโอ้ใครวะโอ้แม่งเกินไอ้เหี้ยเข้ามา โอ้แม่งโดนว่ะโอ้เกินแม่งมีคนมาโอ้ เกินไป